สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์ม จับไก่หนุ่มๆใหม่ๆมานะครับ ทุกคนต้องมีความหวังนะนี่นะครับไก่ หนุ่มใหม่ๆ ต่อเริ่มออกนะครับ ฝากกดติดฝากติดตามด้วยนะครับ ยังเลี้ยงอยู่หลายตัวเลยเนาะ นี่นะ เกือบจะพร้อมแล้วนะครับตัวนี้ นี่ใหญ่นะ ครับผม ไอตัวใหญ่ก็นี่ไปนะ ออกไป ออกไปที่อื่นเนาะนะครับออกไปที่อื่นตัวเล็กก็ เติบโตขึ้นมาแทนเนาะ ไอที่ผลิตมาใหม่ก็ผลิตมาใหม่นะครับ สีนี่งามหน่อยเนาะ ออกดีๆ ไอที่อันนี้ก็ ออกก็ออกมานะครับ สืบกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์ม ก็มีอย่างนักนะขอบคุณจะนักที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ขอ เอฟ ซี ท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับผม